สวัสดีค่ะ ทุกวันเสาร์พบกับอุ้มในรายการว้าวดารา วันนี้อุ้มอยู่ที่งานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผี ที่ขอบอกว่ามีเหล่าดารามากันแน่นฟลอร์เลยทีเดียว มางานเปิดตัวละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีทั้งทีนะคะ อุ้มอยากจะรู้เหลือเกินว่าเหล่าดาราที่เขามีความกลัวผีเป็นทุนเดิมเนี่ยทำไมถึงยังอยากมาดูละครเวทีเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปว้าวกันเลยดีกว่าค่ะไป จริงๆเป็นคนกลัวผีไหม
ที่สุดอะนี่แต่งตัวเป็นผีหรือเปล่า
เฮ้ยบ้า แค่คล้ายมากเฉยๆกลัวผีแล้วทำไมกล้ามาดูละครเวทีเรื่องนี้
ล้อเล่นล้อเล่น แหมก็ต้องต้องรู้นะว่ามันต้องมีความมันครบรสแน่นอนคงไม่ใช่แบบความน่ากลัวอย่างเดียวเพราะต้องมีความตื่นเต้นต่างๆเพราะว่าละครเวทีของคุณบอยคือไม่ได้มีรสชาติเดียวแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาตามเก็บความมันของคุณบอย
อืม ตอนนี้อยู่กับพี่นกสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้พี่นกรู้สึกปลาบปลื้มที่เห็นอุ้มแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูจริงๆแล้วไม่ต้องแต่งอะไรมากนะ
เพราะว่าสวยอยู่แล้วเหรอคะ
ถูกต้องค่ะมันเหมาะกับเรื่องนี้มากเลยอ่ะ
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี
เรื่องเล่าคือเฝ้าผี
เหมือนอุ้มเป็นผี
ใช่ ไม่ดูดูดูเข้ากับโทนโทนของเรื่องไง
ไม่ควรแปล อ่าขอบคุณมากค่ะถือเป็นคำชม พี่นกหา ปกติแล้วเนี่ยคนที่เขากลัวผีมากๆเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวมากกับการมาดูละครเวทีเรื่องนี้จริงๆพี่นกกลัวผีไหมคะ
พี่นกก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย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  อันเนี้ย
ผู้ชายคนนั้น
คนเนี้ยเราเราใจกว่าพี่ว่าละครพี่ยังไม่กลัวอะไรพี่กลัวคนเนี้ย
เรารู้มาแล้ว
<laughs> ถ้ามีเสียงอะไรเกิดขึ้นมาท่ามกลางเอ่อบรรยากาศการดูละครอย่าตกใจนะคะคนนี้แน่ๆ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าพอเราอินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเสียงดังมากครับพี่นกอะฮะแล้วถ้ามันเป็นแล้วถ้ามันเป็นคือถ้าแบบเป็น
แต่ว่า
comedy หัวเราะก็จะหัวเราะเป็นลุ้นเราก็จะลุ้นแต่ถ้าแบบว่าเป็น
ค่ะ
เป็นผีอย่างเงี้ย ก็จะแหกปากนิดนึงนะฮะ
แต่พี่นกไม่น่าจะต้องกลัวแล้ว เพราะว่าหนูเห็นแล้วว่าพี่นกพามัน เต็มเต็มที่เลย
อ๋อนี่มีสององค์
มาข้างหลังไม่ได้กลับมาข้างหลังฉันก็มีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้ามันทำออกมาในละครเวทีเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหน แล้วก็มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน มันจะมีเซอร์ไพรส์แบบผมว่าต้องมีแน่นอนพี่บอยเดี๋ยวต้องมีอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์ซุกซ่อนไว้
กิมมิคของงานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะคะ อาหารที่เขาเอามารับรองสื่อมวลชนเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เรามักจะเห็นกันในงานศพค่ะ เช่นข้าวต้มปลา เกี๊ยมอีกระเพาะปลา พูดไปเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงงานนะ ไป พี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะ พี่ฤทธิ์พี่อุ้มรู้มาว่าพี่ฤทธิ์กลัวผีมาก
จริง
แล้วทำไมกล้ามาดูละครเวทีเรื่องนี้
ก็ก็มาให้กำลังใจเซนครับเพราะว่าเซนเล่นทั้งทีที่เจอพี่พุ่มกับนะครับเขาแบบว่ามีการมาขู่ลิศไปด้วยว่าเฮ้ยเห็นว่าลิศกลัวผีมาก เจอเจอเข้าไปดูเนี่ยต้องแบบกรี๊ดลั่นโรงแน่นอน
เฮ้ยลิศกรี๊ดอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมีนิดนึงเอ้าพี่ถ้าเกิดพี่กลัวพี่ทำยังไงอะพี่ ไม่ได้นะ
เฉาะเฉาะเก้าอี้ข้างหน้าพังมาแล้วนะ
เราได้ข่าวมาว่าละครเวทีนี้เนี่ยพิเศษกว่า คือพิเศษกว่าทุกสิ่งที่เคยดูมาที่เป็นแบบแบบนี้นะคะละครแบบนี้เพราะว่ามันมีอีกมิติหนึ่งอ่าก็
เขาบอกสี่มิติ
ใช่ แล้วเราก็งงว่าเฮ้ยอีกมิติหนึ่งเนี่ยมันจะมายังไง
แล้วที่กลัวมากคือกลัวกลิ่น เพราะว่าประสาทสัมผัสในเรื่องของความจดจำมันดีมากดังนั้นถ้าเราแบบจำกลิ่นแล้วกลับขับรถกลับบ้านเรายังจำ moment นั้นได้ก็จะหลอนมาก
นัทว่าน่ากลัวน่าอาจจะน่ากลัวกว่าแม่นาคนะ เพราะว่าแม่นาคนี้ยังยังไม่มีขนาดเนี้ยครอบครบอะไรอย่างเงี้ยแต่นัทว่าเรื่องเล่ามันจะต้องมันเน้นเรื่องผีล้วนๆไงแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะ เพราะเขาบอกว่ามีทั้งแบบ มีกลิ่นมีเสียงมีอะไรมาโผล่อาจจะมีอะไรที่เราไม่ได้คิดอีกเหมือนกัน อยากรู้ว่าเป็นยังไงเพราะตอนนี้ได้มาเป็นผู้ชมบ้างแล้วไงเพราะตอนแม่นาคนี่ไม่มีโอกาสได้ได้รู้เลยอะว่าแบบ คนดูจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
และที่สำคัญแม่นาคมันจะมีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่นี้โนนะจ๊ะหล่อล้วนๆ
เปล่าหรอเลยเหรอ
จริง ช่วงหน้ากลับมาว้าวดารากันต่อว่าหลังจากที่ม่านการแสดงปิดลง เหล่าดาราเขาจะรู้สึกอย่างไรกับละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีค่ะ
กลัวนะกลัวจริงครับตั้งแต่ดูหนังผีมาผมว่าเรื่องนี้น่ากลัวที่สุด
หญิงสะดุ้งอ่ะหญิงแบบนั่งอยู่แล้วหญิงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
ถ้าใครดูแล้วไม่กรี๊ดไม่ขนลุกเนี่ยมาเก็บตังค์ที่ผมเลย